สบายดีเบิดสุผู้ทุกคนเด้อจ้า กินตำมักแตง ส้มภัคกลุ่มปิ้งหัวใจ แซ่บ มากินข้าวเช้าน้องต้อยเด้อจ้า สบายดีสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนนะพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อ ลูกขยักเข้าละ
แม่มึงมีนัง
เออ
มึงมี แม่มึงเบิ่งนัง
เออลูกอยากเบิ่งลูกก็เบิ่งเลย
เอ้มึงบอก
เอาแมวเข้า
กิน
กินอันนั้นบ่เอากินกินบ่ ไก่บ้ายก็มาแล้วพ่อชะ
ไอไอมา
เช่
เพื่อ
ชู ป้อนข้าวลูกมัน นี่นี่นี่ แมว อืม เอาน้ำเลย กินไหมแมวข้าวเนี่ย
แม่แม่
อืม
อืม เอ๊ะ
ว่าแมวกินข้าวนะลูก อืมชมแมว อืม เป็นแมว หายนี่เด้อข้าวมันลูก ออกแมวนะ
แม่ไม่ไง แม่ไม่ได้ก็ได้ไทย
ไก่ไม้นี่ดื้อเด้อบ่อายนะไม่ขังเว้นนะ ลูก เฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดขาย ขายในกินนะ จงบักกลุ่ม ไข่แตะ ซื้อมาแล้วพอได้กินมันนะ ไปสิกินเมื่อใดก็ลืมกินกับตำมะฮุ่งก็ลืม ไข่เยี่ยมมาก จับจับ กินน้ำบะลุข้าวฮะ ไม่ต้องกิน อากาศมันร้อนแห้งกินข้าวกับบ่ยักแซ่บพี่น้อง ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้หนุ่มคือเดียว กินดอก แซ่บพี่น้อง มันจะออกมันๆ แซ่บไหมเนาะ กินมาลูกข้าวค่ะ กินข้าวเลยนะ กินน้ำด้วยนะเนี่ย ไหน ผักกลุ่มธรรมชาติของเราพี่น้อง เอามาขาย สิบพันกีบ
นี่พวกเขาอย่าง
ข้าวกันมาก่อน
การเอาไปทางล่างเขาปุยดับข้างใน
เอาแล้ว เอาจะจุก
พวกนึงบอก
ไปจะไปสิบหกพัน มันนั้นเราเอาขวดหนึ่ง
กูน้อยวะ
เออ
เออ แต่ยาชุบชองนึง
เออกับนี่ก้างเก้าพันสองสี่พัน
เออแม่แหละตัว
รายรวมบริเป็นสิบหกพันมัน
เออเออ แม่แหละตัวชี้พันนะก็ลืมเลย
เออ
โอ้ช่วยชื่อเลขบุถือยังให้ได้ช่องเทื่อแล้วกัน
ถ้ากระปานซื้อถูกไม่ถูกเลยซื้อเลยค่ะ
บ่แล้วเชียวเชียวอยู่ได้
เชียวอยู่อะ
ชุม ชุมเลขหกตัวเชียวเชียวอยู่ได้ เอาก็ชื่อเลข คันว่าชื่อเล็ก เล็ก นักน้ำนักบกถือกันถ้าได้ชุมวานนี่ได โอ้ยเดี๋ยวไปชื่อแต่นั่งน้ำเอาแต่นั่งน้ำชุมแต่นั่งน้ำ
เออ
โอ้ก็ยังดีตายเอาชื่อป้องละสองพัน
โอ้เลขยังคืนนี่
เอานัก
เอาเล็กนะนักบิน
นักบก
คือบ่
นักบิน
คือบ่
เอากันไปชื่อนั่งน้ำ
เอาเก้าสิบบ่
บ่แล้วเจ็ดสิบปลาย
เจ็ดมันออกเจ็ดสอง
จังหวะจะออกเท่าไหร่
สามสิบสี่
มันมีหกมันมี
ออกมันออกลักลักหกบอก
เก้าเก้าสิบตันห้าสิบตันแล้วอ่ะสิบตันแล้ว
เออละหก
ออกสหก
เออ
สหกหกหกเลยนะ
อืม
อ๋อก็ไปชื่อเลข บินพร้อมที่ จังแม่นคาดบ่ได้อันใดก็ได้ หามันเมื่อเอาเครื่องทาง
เขามาซื้อเครื่องใส่นี่ <laughs> กินข้าวบนเดิมยังมันยังมันยัง เหรอ อืมข้าวลูกเคยเบิดอ่ะ อ่ะ อ้ำ กินน้ำนี่น้ำนี่ ฮะ กินผักส้มนี่ มักแท้ๆกินผักส้มเนี่ย เอ้าใส่น้ำมันก็มีแห้ง หักกินออกส้มๆได้หมอน้อยๆนี่ได้ มักแห้งผักส้ม อืม อ๋อแน่ โอ้ยก๊อปขอเงินบ่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิม คลิปนี้ก็สบายดีพอคลิปหน้าเด้อจ้า